กราบสวัสดีครับ ก็ วันนี้นะครับเราก็ได้รับ มรดกตกทอดนะครับจาก พี่อาทิตย์ กองธรรมนะครับ ก็ พอดีแกสอบได้นายทหารนะครับก็รอไปทำหน้าที่ครับพอดีแกก็เลยให้มรดกตกทอดมาชิ้นหนึ่งวันนี้เราจะมา unbox กันนะครับก็คือแกะกล่อง นะครับ เราจะมาดูกันเลยนะครับว่า เนี่ยนะครับแก ทิ้งตำราอะไรไว้ให้น้องๆนะครับ ว่ามีเวลาเตรียมตัวอ่าน อีกโดยประมาณ สองสาม ปีนะครับก็ อ่านกันแล้วครับ แกะยากนะครับ ก็เปิดมาหน้าแรกก็เป็นการสอนภาษาท้องถิ่นนะเยาวีโอ้โห เจอของแรงแล้วครับเป็นตำราทหารราบนะครับแนวสอนยุทธวิธี นะครับระเบียบการใช้วิทยุ โทรศัพท์ นะครับ <coughs> วิชาการจู่โจม นะครับแนวอาวุธ เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง หลักยิงและตรวจการโอ้โหขุมทรัพย์ กราบขอบพระคุณท่านพี่เลยจริงๆครับหลักยิงปืนกล นี่วิชาฝ่ายบริการ แต่สภาพคลาสสิกมากครับ น่าจะยุคโลเนียล เป็นมรดกตกทอดมาแต่ละรุ่น ฝ่ายบริการนะครับวิชาข่าวกรอง นะครับ โอ้โหตั้งแต่นนสอาทิตย์กองธรรมคุณนะครับ โอ้โห วิชาสื่อสาร หลักจริงและตัวการ ดากอน เอ็ม ซี สิบเจ็ด หมวดสื่อสารบลสร้อยหก อือหือ เป็นพกแปดสิบหก มินิมิ โอ้โห ตั้งแต่กรมผสมที่สิบสามนะครับรอพันหนึ่ง โอ้โห ของโบราณ ขอบคุณครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็โอ้โหน่าจะทุกวิชาเลยนะครับ กราบขอบพระคุณท่านพี่จริงๆ ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ unbox นะครับ น่าจะโอ้ หลายอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ที่อาทิตย์กองธรรมนะครับที่ ยก หรือมอบให้เป็นมรดกในการสอบต่อไปนะครับ ในสำหรับตำราทางทหาร ที่สุดจะคลาสสิกให้น้องนะครับซึ่งทหารก็ อยู่แล้วนะครับถ้าพี่ได้ดี ก็ อยากจะเห็นน้องๆได้ดีด้วยผมก็ชิงคอกันเลย ครับก็ขอกราบขอบคุณพี่อาทิตย์มากๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ unbox นะครับ จบลงไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ